เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่านายบุญโฮม จันทจร อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกันจุ ตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ครูคนแรกของโรงเรียนบ้านกันจุ และเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนบ้านกันจุได้ถึงแก่อนิจกรรม สิริอายุ 89 ปี เกษียณมาแล้ว 29 ปี โดยมีบรรดาลูกหลานและศิษย์เก่าของโรงเรียนต่างร่วมแสดงความอาลัย ต่อการจากไปครั้งนี้จำนวนมาก อาทิ นายสมศักดิ์ ดีแป้น อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสระแก้ว รองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพัน โดยนายสมศักดิ์กล่าวว่าคุณพ่อบุญโฮม จันทจร เป็นครูคนแรกที่สอนตนตั้งแต่ชั้น ป.1 ถึงชั้น ป.4 เป็นครูคนแรกที่ทำให้ตนประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งนี้ที่ผ่านมาตนไม่เคยลืมที่จะแวะมาแสดงมุทิตาสักการะอย่างเช่น ภาพสุดท้ายวันครูที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา สำหรับคุณพ่อบุญโฮม จันทจร เกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2478 เป็นอดีตครูผู้ก่อตั้งโรงเรียนบ้านกันจุ ต่อมาได้เลื่อนเป็นครูใหญ่และอาจารย์ใหญ่ในเวลาต่อมา ก่อนการเกษียณอายุราชการครูเมื่อปี 2538 ได้เปลี่ยนสถานะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นบุตรของนายทองดีและนางเคนจันทจร คุณพ่อบุญโฮม จันทจรเสียชีวิตด้วยโรคชราภาพ ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านเลขที่ 59 หมู่ 11 ตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ สวดอภิธรรมตั้งแต่วันที่ 1-4 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 19:30 น.และพิธีพระราชทานเพลิงศพวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 16 นาฬิกา